บทที่ 5 มหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตติ ทัสสหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จาตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตติ ทัสสหิ จะ โลกธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมัญชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สัมมิญเฉยยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายา สมากตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อะถะโข อปรา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ ตัตตะ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิ คะหิตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อปรา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปาลีฆัง อินทขีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จรันติ สุทธาวิมาลา จักขุมตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อปรา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณัง คตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะ มานุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสสันตีติ Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino.
โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชะสะหัสสา เหมวตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสฬสสหัสสา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสามิตาปัญจสตา ยักขา นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมภิโรราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภิโรราชคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโถปสาสติ คันธัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อิทะมานา มหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัปปลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัปผลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, จันทัสสูปนิสสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยัสสูปนิสสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสฏโฐสัพโคปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริตกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอาจุตตาจะอเนชกา สุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมนามหังสมนามนุสสามนุสุตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถ Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.